ประหยัดไปเกือบ 800,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดหนักจัดเต็มกับรถที่นั่งสุดหรู ราคาสุดประหยัดคันนี้เลยค่ะ
In audio. In audio. In audio.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เห็นมาแปลกตามาแบบเรียบร้อยหน่อยๆ เพราะว่าปรางมาพร้อมกับรถหรูค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าได้ฟังราคาเนี่ยต้องร้องว้าวทันทีเลยนะคะ แต่ราคาเป็นไงขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่รถคันนี้กันเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า TOYOTA CAMRY 2.0G รุ่นปี 2013 ค่ะ สีของเขานะคะจะเป็นสี Silver Metallic หรือว่าสีเงินนั่นเองนะคะ เป็นสีที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยนะคะ ดูหรูหรามากๆ แล้วก็ไฟนะคะเป็นไฟ multi-reflector ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีเป็นไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะคันนี้ ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะมีเป็นไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะ ก็คือสะดวกมากๆ แล้วก็ทำให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ด้านหลังของเจ้า Camry คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายแบบ LED สวยมากๆนะคะ ดูหรูสุดๆเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นเม็ดทับทิมด้วยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในของด้านท้ายกันเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดเข้าไปด้านท้ายแล้วรู้สึกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดานนะคะ แต่ว่าท้ายรถเนี่ยกว้างขวางมากๆ บรรจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ยางอะไหล่กันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะคันนี้นะคะมียางอะไหล่ครบแม่แรงครบค่ะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นท่อสแตนเลสทั้งเส้นค่ะคุณผู้ชมคะรับรองว่าไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเป็นยางนะคะแม็กขอบ 18 นิ้ว TE 37 ยางใหม่ค่ะ บอกเลยว่าว้าวมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้เนี่ยหรูหรามากๆ จะหรูหราแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่เบาะก่อนเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเบาะสวยมาก งานจริงสวยงามมากๆเลยค่ะคุณคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถปรับแบบง่ายได้นะคะ อันนี้ก็คือเอนหลังเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบปรับขึ้นนะคะ ปรับลงนะคะ แล้วก็แบบปรับไปด้านหน้าด้านหลังเนาะ ก็คือถ้าเป็นคนที่ตัวเล็กแบบดิฉันเนี่ย ก็คือแบบว่าสามารถปรับได้อย่างง่ายดายเลยเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ เสียงแน่นมากค่ะคุณผู้ชมคะ คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ 128,464 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยแล้วก็คอนโซลตรงกลางกันเลยค่ะ พวงมาลัยเนี่ยถ้าดูรูปร่างดีๆเนี่ยหรูหรามากค่ะคุณคะหรูหราสุดๆเลยเนี่ยชอบมากเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับจอตัวนี้นะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ มีnavigator นะคะ วิทยุวิดีโอฟังเพลงเนี่ยถ้าสังเกตดูดีนะคะ คันนี้นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยค่ะคุณขาดิฉันเลื่อนดูแล้วแบบตกใจว้าวมากนะคะ มี Play Store มี Chrome มี JOOX ด้วยค่ะคุณขา โอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะคันนี้นะคะ จอสัมผัสแบบเลื่อนง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นแอร์นะคะ แล้วก็ดีไซน์ข้างในนะคะ ก็คือจะเป็นแบบไม้นะคะ เป็นไม้ที่แบบดูไม่แก่ แล้วก็แบบวัยรุ่นใช้ได้นะคะ ดูหรูหราสุดๆเลยอุ้ยพูดแล้วขนลุก <laughs> ชอบมากนะคะ อันนี้นะคะวิธีการใช้คือกดขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเด้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เสียบบุหรี่นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์แบบเป็นไม้นะคะ กับสีดำตัดกันแบบสวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ คุณคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ขนาดที่วางแก้วยังหรูขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้นะคะเป็น2โวลต์120 วัตต์ค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็อันนี้มีที่เสียบ USB ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือด้านในนะคะ เป็นที่เก็บของ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าสำหรับใครที่นั่งรถนะคะ เรามีปัญหาว่านั่งข้างหลังแล้วแอร์ตกไม่ถึงไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าด้านหลังของเรานะคะ มีเป็นแอร์ด้วยค่ะ ดีไซน์เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบไม้สวยงามหรูหราจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงที่ข้างกระจกนะคะ ก็จะมีเป็นที่เก็บของให้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นที่เก็บของใส่ของกระจุกกระจิกนะ แล้วก็มีเป็นที่วางแก้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเป็นที่วางแขนนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องเครื่องของเจ้า Toyota Camry 2.0G รุ่นปี 2013 ค่ะ จะเห็นว่าห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็น็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับเป็นน็อตเดิมๆนะคะ มีเป็นสติกเกอร์เพลทเรียบร้อยค่ะคุณขาแล้วก็มีสีแต้มจากโรงงานมาด้วยนะคะ รับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,998 ซีซี 148 แรงม้าค่ะ ใครได้ไปเนี่ยนับว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะคันนี้หรูหราไหมล่ะคะ อย่างที่บอกที่ต้นคลิปไว้นะคะว่าคันนี้เนี่ยราคาสุดคุ้มค่าจริงๆค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงบอกเลยว่าเกือบ 1,300,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด 529,000 บาทค่ะ และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็คันนี้ดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,863 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบกันไหมล่ะคะ ถ้าชอบนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0619686399 นะคะ หรือว่า add Line มาได้เลยค่ะที่ maprang_artindy ค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่าอยากมาดูรถจริง ๆนะคะ ดูรถหลากหลายนะคะ สามารถมาดูได้เลยค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาทางแยกวนารมนะคะ ถนนอุบลอำนาจเนาะตรงเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นแม่มณียืนกวักมือเรียกสวยๆอยู่นะคะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วสำหรับท่านที่รับชมผ่านทาง YouTube นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะทางเรามี Instagram และก็ TikTok ด้วยนะคะ ชื่อว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ปังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มค่ำแล้วนะคะ แล้วก็แสงเริ่มหมดแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ